สวัสดีค่ะวันนี้มาก็ ไปเดอะมอลล์มาแล้วก็กลับมาเย็นเลยนะคะ ก็มาดูอุปกรณ์ที่เราซื้อมาดีกว่า ก็ไม่ใช่เป็นเซตนะคะ ไม่ใช่เป็นเซตกล่องใหญ่เหมือนที่ทุกคนเคยซื้อเพราะว่าไมมีเซต สิบ สิบ สิบกล่องแล้วนะสิบเซตแล้ว ก็จะมีซูชิไอศครีมโดนัทโอ้โหหลายอย่างเลยค่ะ ก็เลยไม่อยากจะซื้ออีกเลย ก็ ไม่เคยรีวิวเลยนะคะ ก็มาดูวันนี้ อันนี้ก็ซื้อจะเป็นเซตของดินน้ำมันกระป๋องเล็ก กระป๋องเล็กเหมือนสีดำเนี่ย กระป๋องเล็กเพราะว่าใช้น้อยทำคัพเค้กวาฟเฟิลแล้วก็ เอ่มพวกลาวาช็อกโกแลต ไอศครีม ก็จะทำพวกนี้ แล้วก็ไปที่ อืม นี่มาดีกว่าเดี๋ยวให้ดู เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชูให้ดูดีกว่า ก็ก็จะอ่านกลับด้านหน่อยนะ ที่นี่แล้วก็ ที่เดี๋ยวมามาค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านนะ แล้วก็จะมีที่ถือ เออที่ถือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ที่มารีวิวนี่คือว่างๆ ไม่ว่างค่ะ ลืม เรามาดูกันเลย สีสวยมากเรียงเลย เราก็จะวางแบบนี้ก่อน วางตรงก่อน แล้วเราก็จะค่อยปล่อยสีอันนี้ออกมา มันก็จะไม่หก เพราะว่าเราก็จะตั้งใจทำมาก เพราะเราจะรีวิวให้ท่านผู้ชม สีจะสวยมากนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ พอเอาออกมาจะสีเรียงแบบลุ้งเลยอะ ลุ้งเลย อืม เรามาดูสีแรกคือ เอิ่มหกหมด แล้วเราก็จะ ชอบ ทำให้มันหก สีชมพูนะคะ นะข้างหน้ามันจะเห็นเป็นสีแดงอะสีชมพูที่จะมาเป็นสีชมพูเพราะว่า อะไรเอ่ย จะให้ดูอ่ะมันเป็นสีชมพูมันไม่ใช่สีแดง อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกัน อืม ชัดๆหน่อยดิ นี่ค่ะสีชมพู นี่ก็สีชมพูนะ สีชมพูเหมือนกัน ที่จริงมันมีสิบสีแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะให้ซ้ำมาทำไมเพราะที่จริงอยากได้สีขาวไปด้วย เพราะว่ามันสวย แต่ว่าจะซื้อเอ่อมานั้นมาแล้วอะ แต่มันมีแค่สามสีเพราะว่าจะทำให้จะจะแค่ปั้นน้อยๆไงไม่ได้มันจะเป็นกระปุกเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นไอศครีมช็อกชิพ ชมพูน้ำตาลแล้วก็สีฟ้าจะไม่ได้แล้วอะก็ไปมาก็อยากซื้อเหมือนกันแต่ว่าคราวหน้าดีกว่าเดี๋ยวไป สีแคนตาลูป เออสีสีเขียวอะ อันนี้นะคะสีแคนตาลูป สีเขียวเข้มก็จะไม่ต่างเอ้ยก็จะต่างกัน อันนี้จะเป็นสีเขียวแคนตาลูปนี่ก็จะเป็นสีเขียวเข้มธรรมดาธรรมชาติ แต่ว่าอันนี้ก็จะสวยกว่าอันนี้ อันนี้อ่ะ เป็นแบบ เมลอน ต่อไปสีส้มค่ะ ข้างในก็จะออกสีทองสีเหลืองหน่อย แต่ว่าที่จริงมันเป็นสีส้ม เอาให้ชัดเลย สีส้ม ต่อไปสีเหลืองนะคะ สีเหลืองธรรมดาก็ไม่ใช่สีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้มก็สีเหลืองธรรมดา เหลืองธรรมดานี่แหละ <coughs> สีฟ้านะคะ เป็นแบบสีฟ้าท้องฟ้าแต่ว่าจะเข้มกว่าท้องฟ้า ก็สวยมาก ก็เห็นก็ชอบสีนี้มากที่สุดสีเมลอน <coughs> กับสีชมพูนะคะ แต่ว่ามันให้ซ้ำแล้วก็สีส้มสีฟ้าชอบทุกสี แต่ว่า เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ สีน้ำเงินออกม่วงนะคะ ในเนี้ยมันก็ออกม่วงเหมือนกันนั่นแหละ สีม่วงค่ะ เป็นสีม่วงออกชมพู เราว่าเป็นสีม่วงที่ไม่ได้เข้ม สีม่วงอ่อนนะคะ อ่อนระดับกลาง ก็สีดำนะคะ จะเห็นชัดเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่แน่คราวหน้า อาจจะมารีวิวการปั้นก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย